ผมได้เตรียมจุดบั๊กต่างๆมาถึง สี่ จุดในเกม gta เพื่อมาใช้ในการหลบหนีตำรวจ มีทั้งรถบั๊กทะลุกำแพง บั๊กไต่ตึกทะลุกำแพง หรือจะเป็นบั๊กตก map ต่างๆ เล่นแบบนี้ทำเอาตำรวจหัวร้อนเลยทีเดียว
กูแจ้งแม่งแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องแล้วเปิดเปิดตรวจตรวจชื่อรถแล้วแจ้งใบเลย
เฮ้ยมันหัวร้อน
เอาละฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศ First House ประเทศเปิดใหม่นะครับสวัสดิการแก๊งครอบครัว ก็จัดหนักแบบบึ้มบั้มซัมเบ้แถมปรับใหม่อีกต่างหากกิจกรรมมีให้เล่นเพียบนายกดูแลตลอดครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลย มาดูที่จุดแรกเลยครับ อยู่ที่ใต้สะพานตรงนี้เห็นมุมขอบตรงนี้ปะมันเข้าไปได้เว้ย
อ่ะทำไม เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
นี่เข้าเข้าไปได้เสร็จปุ๊บใช่ปะแล้วเราจะมีสองทางเลือกให้เล่นว่าอยากจะเล่นแบบตก map หรือว่าจะเล่นออกข้างตรงนี้ก็ได้เห็นปะมันจะออกมาเลย
เฮ้ย อ๋อมันเป็นกำแพงนี่หว่า
เออใช่ จุดที่สองที่เราจะเกียนอ่ะคืออยู่ตรงนี้เว้ยเห็นปะถ้าเดินเดินปกติอ่ะไม่เข้าวิธีการเข้าไปคือการต่อยหนึ่งที
อือฮึ
เห็นปะ
เฮ้ย
มึงลองวิ่งปกติดูดิมันมันมันจะไม่มีทางเข้าได้เว้ยถ้ามึงไม่ต่อยอ่ะเห็นปะ
เออว่ะ
คือต้องคนคนที่รู้ทิกเท่านั้นอ่ะถ้าจะออกก็ต่อยต่อยออกเหมือนกันเนี่ยต่อยออกได้นี่
เออสไลด์ก็ไม่ได้
เฟี้ยวแล้วตรงเนี้ยจุดที่สามจุดนี้แม่งต้องใช้ skill จัดเลยคือมึงอ่ะจะต้องยืนยืนบนรถเว้ยจากนั้นอ่ะพยายามกระโดดเข้า เห็นปะดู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 เพื่อนนี่
เฮ้ย
มันจะขึ้นไปเลย อันนี้แม่งต้องใช้เวลาเออเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
เห็นปะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแต่กูว่าต้องใช้เวลานะนี่
จุดที่สี่จุดนี้ผมจะต้องใช้รถที่มีความสูงครับแล้วกระโดดขึ้นไปง่ายๆอ่ามามาตรงท้ายรถใช่ปะกดกระโดดขึ้น
อ่ะ
นี่แล้วทำให้หัวมันเหมือนจะเลยออกมาแล้วก็กระโดดเห็นปะลองลองดูโคตรง่ายเห็นปะ
อ่ะ อ๋อโอ๊ยเอาเชี่ยบักเลยนี่
อ๋อแล้วมันหนีได้เลยเฮียจึ๊บเฮ้ยตำรวจกำลังงงเฮ้ยลงมาปุ๊บขึ้นรถไอ้เหี้ยหนีไอ้เหี้ยได้อย่างได
เอ อ
้
อ๋อมันเป็นโดมนี่หว่าแล้วเราอยู่ในโดม
ใช่ใช่ใช่เริ่มปฏิบัติการการหนีตำรวจด้วยบั๊กขอย้ำอีกครั้งนะครับทุกคนอย่าเอาไปทำตามในเซิร์ฟ roleplay เด็ดขาดฮะ เบาเลยไอ้เหี้ย
เบลเลอร์เพื่อน
oh my god bro
เฮ้ยเผื่อๆเบลเลอร์อาจจะเข้ารูนั้นไม่ได้นะเว้ยรูนั้นมันเล็กเนี่ย
เออใช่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 
เบลเลอร์มันใหญ่ไอ้เหี้ย
ไป
สวย
let's go
เนี่ยแล้วสี เอ็ก เอ แม่งอย่างจี๊ดจ๊าดอ่ะ อุ้ยแรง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 จัด
อีกสามวิมันยิงยางกูได้ดิ
เฮ้ยไปไหนเพื่อนด้านหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยผิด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 ด้านผิดมุมไอ้บัตรกูจุกไงแล้วกูจุกต่อ
สวย เอา เอาขึ้นไฮเวย์เฉยเอา
อ๋อมันเห็นกูยัง
เฮ้ยรอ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 เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลงไปนี่เออมันเห็นมันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันอยู่เอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าจุดเลย สวยจัด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันทำไม่เป็นมันทำไม่เป็น เฮ้ยมันทำไม่เป็น
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใจอยู่
แจ้งได้ปะ
เฮ้ยมันจะ
แจ้งได้แจ้งได้ผมอัดโกไว้อยู่
เฮ้ยมันมันจะแจ้งมันจะแจ้งมันจะแจ้ง
เฮียอะไรวะเนี่ย
มันบอกว่าอัดโกไว้อยู่ออกออกไปหามันออกไปหามันเนี่ยออกมาออกมาสวัสดีจ้า ออกมา
ไอ้สัตว์มันมึงว่ามันจะบั๊มกูเลยปะ
เออมันจะบั๊มมันจะบั๊ม เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเพื่อนมันเข้า
อุ้ยไอสัตว์ มันเข้าเป็นนี่อ่ะมันเข้าเป็นเออมันมันอาจจะเสี่ยงตกแมปนะพูดถึงอะ
มันเข้ามา อุ้ยจะจะตกจะตกแล้วจะตกแล้ว เฮ้ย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 ไม่ตกวะสองอะไรถอยหลังอีก เฮ้ยจะตกแมปแล้วเฮ้ยมันไม่ตกสักทีเฮ้ยตก ครับ
ตรงแมปวะตรงแมปวะ
ตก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  เรียบร้อยตกแมป เฮ้ยมันมันโดดลงรถเลย
ซึ่งในรอบต่อมานะครับผมจะต้องปลอมตัวเปลี่ยนสีรถแล้วก็เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกอย่างเลยเพื่อที่จะให้ตำรวจไม่รู้นั่นเองอุ้ยมาแล้วเพื่อนมาโคตรไวเลย กูว่ารอบเนี้ยเราต้อง
คันเดิม
เราต้องเปลี่ยนจุดเล่น
บอลเลอร์คันหนึ่งแล้วก็รถปกติคันหนึ่งชิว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 เพื่อนชิวชิวชิว
โอเค ไป
สวยไป
กูอาจจะต้องเหินรักษาระยะห่างหน่อยอ่ะ โอ้ยเหี้ยโอ้โหพลาด
อุ้ยเอาสวย
เฮ้ยมัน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 พลาดเหมือนกัน
เฮ้ยมาคว่ำเหมือนกันบอลเลอร์คว่ำบอลเลอร์คว่ำ มันเหินตามมา
ดักกูด้านล่างหนึ่ง
ไหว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  เชียวเชียวเชียวเพื่อน
สวย
มันกลับไม่ได้
เดี๋ยวเหินเหินมาตรงนี้
เยสเห็นป่ะ
สวย
อุ้ย
ตำรวจมาได้เป๊ะตำรวจเป๊ะ ใกล้ถึงจุดแล้วนะ
สายสายเฮ้ยมันชนกันมันชนกันมันชนกัน เอ้ามันเอ้ามึงหายไปไหนวะ อ๋อนี่ไง เอ้างง งง
ฮะเขาเขาหายเข้าไปในกำแพงเขาใช้บั๊กเขาใช้บั๊ก
หายไปในกำแพง เขาใช้บั๊ก
ถ้าเราใช้บั๊กเนี่ยเราผมแจ้งใบนะ ออกมาให้ตำรวจแดกครับไม่งั้นผมแจ้งใบนะ ฮัลโหลครับผมนับหนึ่งผมนับหนึ่งถึงสามนะ
หนึ่งสามนะ
เออกูกูออกไปก็ได้กูออกไปกูออกไป กูหนีต่อกูหนีต่อ กูหนีต่อ
เฮ้ยมันบอกบัมเลยมันบอกบัมเลยมันบอกบัมเลยเพื่อนมันจะบัมมึงมันจะบัมมึงเออ
ใช่เหรอมัน บัมกูเลยเหรอสัส
มันจะบัมมึง สายสายจูไปจูไปโอ้ย อุ้ย
มาเด็น้องมาดิจะบัมกูเลยว่ะ
อุ้ย
ตัวจะบั๊กด้วยนะยิงไม่ล้ม
เฮ้ยมันมันบอกว่าตัวจะบักนะยิงไม่ล้ม เฮ้ยโอ้โหมึงขึ้นโอ้โหมึงขึ้นไฮเวย์แต่มันลงด้านล่างว่ะเฮ้ยมันแข็งจัดอะมันเอาสุดเลยเฮีย
มันแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอวะถ้าหนีหลุดเลยอ่ะมันมันทำได้เลยนะเหินเหินนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวพาไปเล่นเล่นจุดที่สองต่อเพื่อน
ที่สามไม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่จุดจุดเหินแรกที่สามไม่น่าไม่น่าทันถ้าถ้ากูลงไปแล้วแล้วพยายามขึ้นอ่ะมันน่าจะเอากูเลย
เออ มันเอามึงสุดจัดอะ
โดนกูไล่จุกดิมาดิ
เฮ้ย
รถแรงแล้วไงอ่ะ
เก่งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮียมันลงมันลงมันขึ้นข้างบนว่ะ
มันเห็นกูปะ
มีคันนึงเห็นมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นมันเห็นกูมันเห็นกู
เฮ้ยมันมันพยายามเข้าแต่มันเข้าไม่เป็น เฮ้ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วคันนึง
อุ้ย
มันเข้าไปหามึงคันนึง
ไอสัตว์ชิบหายแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยมันดักมันจะไปดักอุ้ย อุ้ยเชี่ยเอเอแข็งยังอะ
แข็งดิรออะไร
เหี้ยนึงวะเฮ้ยไม่ใช่ นี่ไงเฮ้ยเขาไม่เป็นมันเข้าไม่เป็น เฮ้ยแต่บอลเลอร์เข้าไปเพื่อนบอลเลอร์เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูหลอกให้มันตก map เพื่อน
เออ
กูหลอกให้มันตก map อุ้ยเหี้ยไม่ตกว่ะ
หนึ่งสอง
เฮ้ยกูกูรู้ละกูกูมีอีกจุดจุดนี้กูว่ากูจะไม่เล่นละแต่แต่ต้องเล่นแล้วว่ะจุดนี้กูว่าต้องเล่นละ
บัมขนาดนี้รถแม่งไม่พังก็ดูเอาว่ะ
มันบอกว่าไอ้เหี้ยบัมขนาดนี้รถไม่พังก็ดูเอาว่ะโปรร้อยมันบอกอ่ะ มันบอกว่าโปรร้อย อุ้ย
มาดิมาจุดนี้กูว่าจะไม่ทำละ
รอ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 มันมันยังไม่ลงไป นี่นี่ เฮ้ยรอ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 เพื่อนรอมานะรอรอมันลงมา มันโดดลงไป
ตกตกตกกูตกกูตกแล้ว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 
เฮ้ยเพื่อนตกแมปตก
พงใช้บั๊กกูแจ้งแม่งและไอ้เหี้ย
ตกแล้วกูตกแล้ว
เฮ้ยมันหัวร้อนนายกแม่งแล้วมันพูดเงี้ย
ไม่ต้องแล้วเออ เปิดเปิดตรวจตรวจชื่อรถแล้วแจ้งใบเลยนั่นแหละตมหนีละ
ตมหนีแล้ว มันบอกว่ามึงตมมันหัวร้อนแต่เลยไม่เกี่ยเพื่อน
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ไม่โทรเขาไม่เล่นแบบนี้พี่เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบอกว่าไม่โทรเขาไม่เล่นแบบนี้พี่
ไอ้เอาหมดแล้วเดี๋ยว กูว่านะรอบเนี้ยคือไปจุดเดิมไม่ได้แล้วเราจะต้องไปเล่นสองจุดใหม่วนไปวนมาถ้าถ้าไปเล่นจุดเดิมอ่ะกูว่าเดี๋ยวมันรู้ไว้ว่าว่าเป็นเราแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นจะต้องไปสองจุดใหม่เฮ้ยมาแล้วเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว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 เพื่อนตำรวจมาแล้ว
สวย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 คนเดิมปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่มันไม่ไม่ใช่คนเดิมที่แบบหัวร้อนนะอันนี้คนหนึ่ง
โอเคกูต้องเปลี่ยนจุดละแต่ว่าไอไอไอสองคนนี้เคยเจอเราแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เคยเจอละ
โอเคต้องเปลี่ยนจุดเล่นไป let's go
รอหน่อยเพื่อนรอหน่อยมันคว่ำ
อ๋อโอเคโอเคโอเคใกล้ถึงแล้วกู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 ไม่เล่นเลยนะกูจะเอาเข้าเลยนะ
ไป เฮ้ยเขาเขางงอยู่ว่ามึงทำอะไรเขาเขางงอยู่
เดี๋ยว
เขางงอยู่
คืออะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเขาขึ้น
เฮ้ยมันกลับมาใช้บั๊กอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันกลับมาใช้บั๊กกันแล้วเนี่ยเฮ้ยมันสงสัยว่ามันเป็นคน
ไอ้
พี่ซอพี่ซอพี่ซอช่วยหนูหน่อย
เดิมปะวะ เฮ้ย
เขาใช้บั๊กเข้าเข้าโอ๊ย
ไปแล้วเพื่อนกูไปแล้ว เพื่อนกูไปแล้ว เพื่อนกูไปแล้วเฮ้ยรอหน่อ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 ยเพื่อนรอหน่อยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
งง โอ้ยเหี้ยมันบังกูเลยไอ้สัตว์โอ้ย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 ใจเย็นพี่หนุ่มพี่หนุ่มก
เฮ้ยมันบัง ไอ้เหี้ย็
โอ้ย
เฮ้ยใครขึ้นเพื่อนไม่ไม่ใช่
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยมึงพูดชื่อไอ้พูดชื่อเต็มเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยโดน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 ช่วงนี้ดูรายการแบบดราม่าเยอะครับแบบกำลังอินไงช่วงนี้อินบ่อยอินบ่อยช่วงนี้เฮ้ยเดี๋ยวไปเล่นจุดไหนดีอะเฮ้ยจุดจุดจุดสองได้อยู่จุดสองได้อยู่เฮ้ยตรงไหนวะเหี้ยอ๋ออ๋ออ๋อตึกนี้ตึกนี้
อ๋อ อีกจุดนึง อุ้ย
อุ้ยไอสัตว์โอ้ย
อุ้ยโอ้โห อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอุ้ยมันตกมันตกคนนึงมันไม่ได้เข็มขัดเฮ้ยรอรอหน่อยนะเพื่อนรอหน่อย
เฮ้ยกูต้องมารอตำรวจจริงไง
มันมึนเว้ย
โอเคอ่ะคือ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 กูต้องรอขนาดนี้เลยเหรอวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยซวย ซวย โอ้ยซวยจัดอันนี้อุ้ย
ร้อนเลยพี่ใกล้ๆร้านสักเลี้ยงสัตว์อ่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้หนุนมึงอยู่ไหน
หึ
มึงอยู่ไหนกูโดนตามกูโดนตาม
ซวยมึงซวยอุ้ย
ว่ายน้ำหนีไหม
อุ้ยมันอุ้ยเอาอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
กูไม่น่านี่
อุ้ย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 มันชนยันทะเลอ่ะ
แค้นกูจัดไอ้เหี้ย
ว่าไอ้นี่แหละหัวร้อนเพื่อนไอ้ไอ้หัวแดงอะบอลเลอร์อะที่มันนั่งคนเดียวอะ
ไอ้เหี้ยมันไปเคสอื่นแล้ว
เอ้า เอาเหี้ยมันไปเกเคสใครน่ะ
อันนี้ใครวะตำรวจเก่าเหรอ
ตำรวจเออตำรวจเก่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็รู้แล้วดิ
ยศสูงอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงมึงว่ามันรู้ปะ
อุ้ยเพื่อนมารอหน่อยรอหน่อยมันชนมันชนเฮ้ยสวย
เย้รอ
เฮ้ยมันมันมันเยสอะหรอมันรอรออะไรเงี้ยมันแบบมันบอกว่ามึงมึงดูถูกมันจัดอะ
ไอ้สัตว์แตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่คมจัด
เชียวเชียวเชียว มาแล้วตึก luxury
เฮ้ย
มึงว่ามันจะรู้ปะ โอ้ยเหี้ยเอาชนเอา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 
อุ้ย โห
อันนี้คืออะไรครับ
โหจุดนี้กูยากว่ะ
คุณชนผมได้ยังไงแบบเนี้ย
ไม่ครับ ไม่ครับ คิดดีๆนะทำบั๊กตรงเนี้ย
ทำบั๊กเฮ้ยเอามันเข้าตามมึง
คิดดีๆ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันทำเป็นไอ้เหี้ยกูกูกูทำหล่นแบบเลยไอ้เหี้ยมันทำเป็นไอ้สัตว์มันทำเป็นไอ้เหี้ยซวยไอ้สัตว์กูออกไปแล้วด้วยไอ้เหี้ยกูออกไปแล้วไอ้สัตว์
โอ้สวย สวย ไอ้เหี้ยมันทำเป็นเหรอไอ้เหี้ยนี่มัน perfect copy ไอ้เหี้ยในคุซึโกะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ perfect copy ไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งมันมันเข้าโหมดโซนบอกว่าเพื่อน
เออ
มันเข้าโซนดิอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง perfect copy ไอ้สัตว์